ซีรีส์ Upgrade Your Brain อัปเกรดสมองให้ชนะชีวิต EP หก วิธีปิดลูปคิดมากในสมอง คุณเคยนอนไม่หลับเพราะความคิดมันไม่ยอมหยุดไหม แม้ร่างกายจะปิดไฟ เตียงจะนุ่ม ผ้าห่มจะอุ่น แต่ในหัวของคุณกลับเปิดอยู่หลายแท็บ คิดเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น คิดคำพูดที่ควรพูด คิดสิ่งที่น่าจะทำให้ดีกว่านี้ มันเหมือนสมองเปิดประชุมดึกทุกคืน โดยที่คุณไม่เคยได้รับอนุญาตให้เลิกประชุมเลย บางครั้งความคิดมันไม่ได้ดัง มันแค่ไม่เงียบ มันวนกลับมาทุกชั่วโมง ทุกวัน ทุกอารมณ์ คุณคิดเยอะ เพราะคุณอยากควบคุม แต่ยิ่งคิด กลับยิ่งรู้สึกควบคุมอะไรไม่ได้เลย คุณลองพยายามเลิกคิดแล้ว แต่ยิ่งพยายามก็ยิ่งคิด เหมือนยิ่งผลักสมองยิ่งต้าน เพราะสมองไม่ได้ถูกออกแบบให้ปิดสวิตช์คิดง่ายๆ แต่รู้ไหม ความคิดวนส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากปัญหาจริง มันเกิดจากวงจรในสมองที่ยังไม่ได้รับการคลาย และข่าวดีคือ ลูปคิดมากมันปิดได้ ถ้าเรารู้จุดที่มันเริ่ม วันนี้เราจะพาเข้าใจว่าทำไมเราถึงคิดมากแม้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สมองมีระบบคิดวนอย่างไร และคุณจะปลดปล่อยตัวเองจากความคิดวนเหล่านี้ได้อย่างไร โดยไม่ต้องฝืนใจ คุณเคยเดินออกจากการประชุม แต่สมองยังวนคิดว่า เมื่อกี้เราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า เขาจะเข้าใจเราผิดไหม ทำไมเราถึงไม่พูดแบบนั้นแทน หรือแค่แชทที่ยังไม่ได้รับการตอบ ก็ทำให้คุณคิดวนไปไกลว่า เขางอนหรือเปล่า เราทำอะไรผิด หรือเขาไม่สนใจแล้ว ยิ่งคุณรู้สึกว่าควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ สมองจะยิ่งพยายามควบคุมมันด้วยการคิดวนซ้ำ คุณคิดเพราะอยากหาทางออก แต่สุดท้ายมันกลายเป็นกับดักที่ดึงคุณลงไปเรื่อยๆ ความคิดมันไม่ได้ทำร้ายคุณตรงๆ แต่มันพรากพลังงานทางใจไปทีละนิด จนคุณไม่เหลือแรงใช้ชีวิต คุณไม่สามารถมีสมาธิกับปัจจุบัน เพราะสมองพาคุณไปอดีตและอนาคต คุณไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ง่ายๆ เพราะทุกทางเต็มไปด้วยเสียงในหัว และที่เจ็บที่สุดคือ คุณไม่สามารถอยู่กับตัวเองแบบสงบได้เลย แม้จะไม่มีปัญหาใดๆอยู่ตรงหน้าแล้วก็ตาม คิดไปเรื่อยฟังดูเบาแต่จริงๆมันหนัก คุณอาจไม่รู้ตัวว่า แค่ความคิดที่วนซ้ำอยู่เงียบๆในหัว มันสามารถพรากพลังชีวิตของคุณไปทีละนิด มันทำให้คุณหลับไม่สนิทแม้จะปิดไฟตั้งแต่สี่ทุ่ม เพราะสมองยังค้างกับเรื่องประชุมเมื่อวาน หรือคำพูดที่ได้ยินมาเมื่อตอนเช้า มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยโดยไม่รู้ว่าเหนื่อยจากอะไร ทั้งที่วันนี้ไม่ได้ทำอะไรหนักเลย แค่คิดเยอะจนสมองหมดพลัง มันทำให้คุณพูดน้อยลงเพราะกลัวคิดมากทีหลัง จะพูดดีไหม จะโดนเข้าใจผิดหรือเปล่า สุดท้ายคุณเลือกเงียบและค่อยๆแยกตัวจากสังคมโดยไม่รู้ตัว มันทำให้คุณ ตัดสินใจช้า ลังเลในทุกอย่าง จะสมัครงานนี้ดีไหม จะตอบแชทเขายังไงดี จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือพักก่อน สุดท้าย ทุกอย่างค้างอยู่ในหัว ไม่มีอะไรเดินหน้า มันทำให้คุณไม่อยู่กับปัจจุบัน เพราะสมองพาคุณกลับไปในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือพาคุณไปยังอนาคตที่ยังมาไม่ถึง พร้อมชุดความกังวลที่ไม่มีจุดจบ ที่แย่กว่านั้นคือ คุณโทษตัวเองว่าคิดมากเอง แต่ไม่รู้เลยว่า มันคือวงจรที่สมองเข้าไปติดอยู่ และมันมีวิธีปลด โดยไม่ต้องพยายามฝืน บางคนเคยมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต แต่เสียมันไป เพราะคิดเยอะจนไม่กล้าตัดสินใจ มัวแต่ถามตัวเองว่า จะพลาดไหม จะโดนวิจารณ์หรือเปล่า ถ้าไม่สำเร็จล่ะ สุดท้ายโอกาสนั้นก็ผ่านไป พร้อมกับความเสียใจที่คิดทีหลัง บางคนพยายามอยู่กับคนที่รัก แต่กลับกลายเป็นคนเข้าถึงยาก เพราะมัวแต่คิดล่วงหน้าแทนอีกฝ่าย จนไม่มีพื้นที่ให้ใจตัวเองได้เปิดจริงๆ บางคนชีวิตภายนอกดูปกติ แต่ข้างในกลับวงเวียนกับความกลัวที่ไม่มีตัวตน คิดวนเรื่องเดิมทุกวันซ้ำๆ ทั้งที่มันจบไปแล้วเป็นปี แต่สมองยังขังตัวเองอยู่ในฉากเก่าที่ยังไม่จบในใจ ลูปคิดมาก ไม่ได้ทำลายคุณทันที แต่มันค่อยๆบั่นทอนพลังใจ ขโมยความมั่นใจในตัวเอง และทำให้คุณห่างจากความฝันไปทีละนิดแบบที่ไม่รู้ตัว เพราะเมื่อคุณติดอยู่กับความคิด คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิต คุณแค่รอดูว่าอะไรจะพัง ทำไมสมองถึงคิดวน เพราะสมองไม่ได้ออกแบบมาให้สงบ สมองของมนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อเอาตัวรอด และการเอาตัวรอดของสมอง คือการคาดการณ์สิ่งที่อาจผิดพลาดล่วงหน้าไว้ก่อนเสมอ เมื่อสมองรู้สึกว่า มีบางอย่างไม่จบ uncertainty มีอะไรที่ควบคุมไม่ได้ lack of control มีบางอย่างที่ยังไม่เข้าใจ ambiguity สมองจะไม่ปล่อยให้เรานิ่ง แต่มันจะสั่งให้คิดต่อ คิดซ้ำ คิดวน เพราะมันเชื่อว่า ถ้าคิดอีกนิด อาจเจอทางรอด กลไกนี้เรียกว่า cognitive loop หรือวงจรคิดซ้ำ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนคิดลึก คิดรอบคอบ หรือเคยเจอเหตุการณ์ที่กระทบใจมากๆ สมองของคุณจะบันทึกสถานการณ์เสี่ยงไว้ แล้ววนกลับมาคิดซ้ำ เพื่อกันไม่ให้คุณพลาดอีกครั้ง แต่ปัญหาคือ สมองไม่รู้ว่าอะไรเสี่ยงจริงกับอะไรแค่วิตกเกินไป มันจึงส่งความคิดซ้ำๆมาให้คุณ แม้ไม่มีเหตุผลแล้วก็ตาม คิดเยอะเท่ากับพลังงานสมองรั่ว ทุกครั้งที่คุณคิดวน สมองจะหลั่งคอร์ติซอลเล็กน้อย เหมือนระบบเตือนภัยถูกเปิดไว้ตลอด ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ไม่สดใส ปวดหัวง่าย สมาธิสั้นและหลับยาก ถ้าเป็นเรื้อรัง สมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่ใช้ควบคุมความจำและการตัดสินใจจะอ่อนแอลง ส่งผลให้คุณยิ่งตัดสินใจไม่ได้ ยิ่งคิดเยอะกว่าเดิม วนลูปไม่รู้จบ สมองของคนคิดมากทำงานยังไง กลไกในสมอง สิ่งที่เกิดขึ้น Prefrontal cortex ทำงานมากเกินไป คิดวิเคราะห์เกินจำเป็น Amygdala ตื่นตัว รู้สึกเหมือนมีภัยแม้ไม่มี คอร์ติโซลสูงเรื้อรัง เครียด อ่อนล้า ขาดสมาธิ สรุปง่ายๆ สมองไม่ได้ชอบคิดมาก เพราะมันดื้อ แต่เพราะมันแค่พยายามปกป้องคุณด้วยการคิดซ้ำ ซึ่งถ้าคุณไม่เข้าใจ คุณจะกลายเป็นเหยื่อของความคิดตัวเอง ปิดลูปคิดมาก ด้วยวิธีที่สมองเชื่อฟัง หนึ่ง สมองแยกความคิดออกจากความจริง สมองชอบเหมารวมว่าสิ่งที่คิดเท่ากับสิ่งที่เป็นจริง วิธีทำ เขียนสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ลงกระดาษ แล้วตั้งคำถามว่า นี่คือข้อเท็จจริงหรือความกลัว เรารู้แน่ๆไหมว่า สิ่งที่กลัวจะเกิดขึ้น มีหลักฐานอะไรที่ตรงข้ามกับสิ่งที่กลัวอยู่ สมองจะเริ่มเห็นความคิดเป็นวัตถุภายนอกแทนที่จะเป็นความจริงในใจ สอง ตั้งเวลาให้ตัวเองคิดให้พอแล้วพอ เพราะสมองไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ควรหยุด ถ้าไม่มีกรอบ วิธีทำ ตั้งเวลา สิบ นาที เรียกว่า worry time หรือเวลาเคลียร์ความคิด ระบายทุกอย่างที่คาใจลงมาให้หมดในช่วงเวลานั้น พอครบเวลา ปิดสมุดแล้วทำอย่างอื่นทันที เดิน ดูต้นไม้ ฟังเพลง สมองจะเรียนรู้ว่ามีเวลาคิดได้แต่อยู่ในกรอบ เหมือนมีผู้ใหญ่ที่มาบอกว่าพอแล้วนะ สาม ใช้ร่างกายดึงสมองกลับจากลูป ความคิดวนคืออยู่ในหัวมากเกินไป ทางออกคือกลับมาอยู่กับร่างกาย วิธีทำ หายใจช้าๆแบบ สี่ เจ็ด แปด หายใจเข้า สี่ วิ กลั้น เจ็ด วิ ออก แปด วิ สาม รอบ จับมือของตัวเองเบาๆแล้วพูดว่าฉันปลอดภัย ลุกขึ้นเดินไปมาหรือใช้นิ้วสัมผัสสิ่งของรอบตัว พื้นผิว หยาบ เรียบ สมองจะสลับจากโหมดคิด กลับมาสู่โหมดรู้สึก ความคิดจะเบาลงเอง สี่ ฝึกปล่อยความคิดแทนการควบคุม ยิ่งพยายามควบคุม สมองยิ่งต้าน แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นยอมรับแล้วปล่อยสมองจะสงบเอง วิธีทำ เขียนความคิดวนลงบนกระดาษแล้วฉีกหรือพับเก็บ บอกตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นต้องแก้ทุกอย่างวันนี้ หรือพูดในใจว่า ขอบคุณสมองที่พยายามเตือน แต่ตอนนี้ฉันโอเค การยอมรับอย่างอ่อนโยนจะหยุดแรงต้านในสมอง สมองจะเลิกเตือน เมื่อมันรู้สึกว่าเราได้ยินแล้ว สูตรปิดลูปคิดมากเท่ากับเขียน จำกัดเวลา ใช้ร่างกาย ยอมรับอย่างอ่อนโยน ความคิดที่วนอยู่ ไม่ได้ต้องลบมัน แค่ต้องมองมันด้วยความเข้าใจแล้วค่อยๆปล่อยมันไป ตัวอย่างหนึ่ง คืนก่อนวันสำคัญ Before คืนที่นอนไม่หลับเพราะสมองไม่ยอมปิด พรุ่งนี้คุณมีนัดสัมภาษณ์งานหรือพรีเซนต์ต่อหน้าคนสำคัญ แต่คืนนี้คุณนอนพลิกไปมา เพราะคิดวนว่า เราจะตอบคำถามได้ดีไหม ถ้าลืมพูดประเด็นสำคัญจะเป็นยังไง ถ้าเขาไม่ชอบเราล่ะ คุณพยายามไล่ความคิดออกไป แต่ยิ่งพยายาม สมองยิ่งตื่น สุดท้ายคุณหลับไปตอนตีสามแบบหมดแรงตื่นมาก็เบลอ After ใช้กลยุทธ์วางความคิดก่อนนอน คุณรู้ว่าความคิดวนจะมาแน่ เลยเปิดโหมดเขียนก่อนคิด เขียนสิ่งที่กลัวกับสิ่งที่ควบคุมได้ ควบคุมไม่ได้ แยกออกมา ตั้งเวลา สิบ นาทีให้สมองได้คิดให้พอแล้วปิดสมุด หายใจลึกแบบ สี่ เจ็ด แปด และนวดขมับเบาๆ บอกตัวเอง ฉันเตรียมตัวดีพอแล้ว พรุ่งนี้ไม่ต้อง perfect แค่ซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณหลับได้ในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที ตื่นมาสดชื่นแม้ยังรู้สึกตื่นเต้น แต่ไม่มีความตื่นกลัวเหมือนเดิม ตัวอย่างสอง ปัญหากับคนรักที่ยังคาใจ Before ความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถามในหัว คุณกับแฟนมีบทสนทนาแปลกๆเมื่อวาน เขาพูดบางคำที่คุณคิดมากอยู่ตลอดทั้งวัน สมองวนว่า เขาหมายความว่าไง หรือเขาเบื่อเราแล้ว เราทำอะไรผิดหรือเปล่า แม้เขายังพูดคุยปกติ แต่คุณรู้สึกห่างแบบไม่มีเหตุผล คุณเลือกที่จะเงียบและยิ่งห่างออกไปเอง After ใช้เทคนิคแยกความคิดจากความจริง คุณเขียนสิ่งที่กลัวออกมาพร้อมถามตัวเองว่า ฉันเห็นอะไรเป็นหลักฐานบ้าง เขาพูดตรงไหนที่บอกว่าเขาไม่รักแล้ว คุณสังเกตว่าความคิดส่วนใหญ่คือตีความไม่ใช่ความจริง เลือกพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาและบอกว่า เรารู้ว่าเราคิดเยอะ แต่แค่อยากเข้าใจให้ตรงกัน บทสนทนานั้นทำให้คุณได้ฟังมุมมองของอีกฝ่าย รู้สึกเบาใจขึ้นทันที เพราะความคิดที่วนมาจากสิ่งที่คุณยังไม่ได้พูดออกไป Challenge ปลดลูปคิดมากในหนึ่งวัน เป้าหมาย ทดลองเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ เพื่อตัดวงจรคิดมากให้สมองได้พัก ไม่ต้องหยุดคิดให้ได้ทันที แค่เริ่มฝึกให้สมองรู้จักคำว่าพอ ภารกิจตอนเช้า ตั้งกรอบให้ความคิด หยิบสมุดหรือมือถือมาเขียนสิ่งที่คุณกังวลอยู่ให้หมด จากนั้นแบ่งออกเป็นสองช่อง สิ่งที่ควบคุมได้ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ข้อไหนอยู่ในฝั่งควบคุมไม่ได้ ขีดเส้นใต้และพูดในใจว่า ฉันไม่จำเป็นต้องแก้มันตอนนี้ สมองจะเรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องต้องคิดให้จบตอนนี้ ภารกิจกลางวัน เคลื่อนย้ายสมองออกจากหัว ตั้งเวลา สิบ นาที เรียกว่า worry time ให้คุณอนุญาตให้ตัวเองคิดเยอะได้เต็มที่แค่ในช่วงนี้ พอครบเวลา ให้ลุกไปเดิน หายใจหรือสัมผัสของรอบตัวสามอย่าง เทคนิคนี้จะช่วยให้สมองเริ่มรู้ว่า เราควบคุมได้ว่าจะคิดเมื่อไหร่ ภารกิจก่อนนอน ปิดแท็บความคิด เขียนสิ่งที่ยังวนอยู่ในหัวลงกระดาษ แล้วปิดไว้ในกล่องหรือสมุด ใช้ประโยคนี้กับตัวเองก่อนนอน ตอนนี้ฉันปลอดภัยและไม่จำเป็นต้องคิดทุกอย่างคืนนี้ เปิดเสียงดนตรีเบาๆหรือนับหายใจ แบบสี่ เจ็ด แปด จนครบสามรอบ สมองจะเข้าสู่โหมดพักแท้จริง ไม่ใช่แค่ร่างกายหลับแต่สมองยังวิ่ง สรุปภารกิจหนึ่งวัน เช้า เขียนความคิดและแยกควบคุมได้ ไม่ได้ สมองเริ่มวางใจไม่ต้องแบกทุกเรื่อง กลางวัน Worry Time และเบี่ยงสมาธิด้วยร่างกาย จำกัดขอบเขตความคิด ไม่ให้ล้น ก่อนนอน เขียนลงกระดาษและสื่อสารกับสมอง หลับง่ายขึ้น สมองรู้ว่าคุณได้ฟังมันแล้ว ทำเพียงแค่วันนี้ เพื่อให้สมองได้พัก และคุณจะเริ่มเห็นว่า ความคิดที่เคยควบคุมคุณเริ่มเบาลง เพราะคุณกำลังเปลี่ยนจากเหยื่อของความคิด เป็นผู้ดูแลมันอย่างอ่อนโยน สรุป ในตอนนี้ คุณได้รู้แล้วว่าความคิดมาก ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือระบบป้องกันตัวเองของสมองที่แค่ยังไม่รู้วิธีหยุด เมื่อสมองเจอสิ่งที่คลุมเครือ ไม่แน่ใจหรือควบคุมไม่ได้ มันจะเลือกคิดวน เพราะมันเชื่อว่าการคิดเท่ากับความปลอดภัย แต่เมื่อคุณเริ่มเขียนความคิดออกมา เริ่มแยกแยะอะไรควบคุมได้ เริ่มตั้งเวลาให้ความกังวล และเริ่มพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยน สมองจะเริ่มเรียนรู้ว่า คุณปลอดภัยแล้วและเริ่มวางได้เอง คุณไม่ได้ต้องการหยุดคิด คุณแค่ต้องการเปลี่ยนวิธีอยู่กับความคิด และนี่คือก้าวสำคัญในการอัปเกรดสมองให้กลับมาทำงานเพื่อคุณ ไม่ใช่ต่อต้านคุณ ตอนถัดไป อี พี เจ็ด ฝึกสมองให้ทนต่อความเจ็บปวดและล้มเหลว แม้คุณจะหยุดความคิดวนได้บ้างแล้ว แต่คำถามสำคัญยังรออยู่ ทำยังไงให้สมองไม่ล้มทันที เวลาเจอความเจ็บปวดหรือความล้มเหลว ทำยังไงให้เราลุกได้ไวกว่าเดิม เมื่อพลาดอีกครั้ง ทำยังไงให้ความผิดหวัง ไม่กลายเป็นบาดแผลถาวรในสมอง ในตอนต่อไป เราจะพาไปเข้าใจว่า สมองตอบสนองต่อความเจ็บและความล้มเหลวอย่างไร และจะฝึกสมองให้แข็งแรงจากข้างในได้ยังไง โดยไม่ต้องเก่งขึ้น ไม่ต้องแกร่งขึ้น แค่เข้าใจวิธีตั้งรับอย่างที่สมองต้องการ พบกับแนวคิดดีๆ ที่ช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของคุณได้เสมอ ที่นี่คือ Upgrade Your Mind เปลี่ยนมุมคิด เปลี่ยนชีวิต แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดี